สวัสดีครับแม่หญิงครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะครับ วันนี้ผมก็มาติดตามแนวทางความฝันของคุณแม่หญิงครับ ในงวดของวันที่สองพฤษภาคมหกเจ็ด คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปโค้งสุดท้ายก็คือคลิปที่สองของคุณแม่ครับ วันนี้คุณแม่ก็ บอกว่าคุณแม่ฝัน แล้วก็ได้แนวทางตัวเลขดีๆมาฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะครับเดี๋ยวเรามาฟังความฝันของคุณแม่หญิงด้วยกันครับว่าคุณแม่ฝันว่ายังไงบ้างแล้วก็ได้แนวทางตัวเลขมาฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านเป็นตัวเลขตัวไหนครับ แม่ครับ ความฝันเนาะ
จ้า
ที่แม่สิมาเว้านี่แม่ฝันได้จักมือแล้วครับผม
ฟันได้สามมือนี่จ้า
สามวันแล้ว
จ้า
อ๋อครับครับเดี๋ยวให้แม่เว้าสู่ เอฟ ซี เพิ่นฟังเลยเนาะครับ
จ้า
ครับครับ ฝันว่าจังใดแน่ครับแม่ครับ
อ่าตอนแรกสวัสดี สวัสดีพี่น้องทุกคนที่ติดตามแม่และเขยอีสานใต้ขอให้ สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีสุขวันนี้แม่ แม่ฝันอย่างนี้จ้ะ ฝันว่า เขาให้แม่เข้าไปในถ้ำมาจ้ะ
ครับ
มันมีถ้ำ ถ้ำตรงนั้นมันอยู่บนภูเขาแต่มันมีถ้ำอยู่ แม่ก็เลยเข้าไปตามความฝันแม่ก็เข้าไปในถ้ำ เข้าไปก็ไม่เห็นพระสักองค์เห็นแต่ องค์สาวลีอยู่ในนั้น แล้วก็มีผ้าไตรจีวรวางอยู่ตรงหน้า องค์ศิวลีจ้ะ
ครับ
แม่ก็ เห็นว่าเอ๊ะพระไม่เห็นสักองค์แต่ทำไมองค์สาวลีสะอาดจัง เหมือนเหมือนพระปฏิบัติอยู่นี่ทำความสะอาดทุกวันแต่มองไม่เห็นพระ
ครับ
แม่ก็เลย นั่งลงกราบนั่งลงกราบปุ๊บไปเห็น เขาวางผ้าไตรสงสัยมาถวายใหม่ๆจ้ะ
ครับ
แม่ก็เลยเอามือไปจับโลโก้ของสบงที่ยังไม่ได้แกะ แม่จับโลโก้แล้วแม่เอามากิน
อ๋อ
เอาโลโก้ที่อยู่ในสบงนั้นเอามากิน
ครับ
พอพอแม่กินเสร็จก็เห็นพระ ออกจาก ประตูเข้ามาหาแม่ พระองค์นั้นเขาถามว่า แม่ยิงเข้ามาทำไม เขาบอกให้ฉันเข้ามาในในถ้ำนี้จะมี จะมีพระอยู่องค์หนึ่งและก็องค์สาวลีแม่ก็เลยเข้ามาทีนี้ อาจารย์ที่พูดกับแม่นั้นเขาบอกว่าเออไม่เป็นไรเข้ามาแล้วก็ กราบพระเถอะ
ครับ
ทีนี้คุยด้วยพระแกก็ยิ้มด้วยแปรงสีฟันก็ยังติดอยู่ในในมืออาจารย์เพราะอาจารย์แกเข้าห้องน้ำแกเห็นแม่นั่งกราบและคุยกับองค์สาวลีว่า
ครับ
เออ อยู่ในถ้ำก็ยังมีองค์พระใหญ่ คงจะสงบเงียบดีแม่ว่าแม่ก็นั่งกราบแม่ก็คุยไปคุยมา แม่ก็เลยถามอาจารย์ว่าอาจารย์ องค์สาวลีอายุเท่าไหร่แม่ถาม
ครับ
อาจารย์ก็บอกว่าแม่ทำไม แม่โยมนี่ถามแปลกๆอาจารย์ก็เลยบอกแม่ว่า อายุขององค์สาวลีองค์นี้ เก้าร้อยห้าสิบเจ็ดพรรษา
อ๋อเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด
พระ จ้ะ
องค์ศิวลี
จ้ะ
ครับ
ทีนี้โลโก้ที่แม่หยิบมากินที่เขามาถวายยังไม่ได้แกะ ก็มีสิบเจ็ด
สิบเจ็ด
จ้ะหนึ่งเจ็ดจ้ะ
ครับผม
แม่ฝันแค่นี้จ้ะ
อ๋อ แปลว่าในรอบนี้แม่หญิงก็ถือว่าฝันดีมาก
จ้ะ
แล้วก็ฝันได้ตัวเลขด้วยเนาะครับ
จ้ะจ้ะ
ครับ อ่าท่านผู้ชมครับ ก็คือ ในรอบนี้ครับ คุณแม่ฝัน ค่อนข้างที่จะชัดเจนเนาะแม่ที่แม่บอกผมเนาะ
จ้ะ จ้ะ
แล้วก็ฝันผ่านมาได้สามวันแล้ว
จ้ะ
ครับ คือคุณแม่ฝันว่าตัวเองเนี่ยมีคนบอกให้เข้าไปในถ้ำ
จ้ะมีพระบอกว่าให้แม่เข้าไปถวายจังหันในถ้ำ
ครับ ครับแม่แม่หญิงก็เตรียมอาอาหารหวานคาวเข้าไปครับ
ใช่จ้ะ
แล้วพอเข้าไปในถ้ำก็คืออ่า ไปเจอพระสีวลีเป็นรูปปั้น
จ้ะเป็นรูปปั้น
ครับอ่าถ้าพระสีวลีนี้เนาะท่านผู้ชมหลายๆท่านก็คงอาจจะอ่า อาจจะ รู้รู้ว่าพระสีวลีจะให้ให้โชคทางด้านไหนเนาะเวลาเราไปขอโชคขอลาภ
จ้ะ จ้ะ
องค์พระสีวลีก็จะเลิศทาง อ่าการ อ่าให้โชคให้ลาภเนาะแม่เนาะ
ให้โชคให้ลาภให้อุดมสมบูรณ์จ้ะ
ใช่
จ้ะ
ครับ คุณแม่ก็เข้าไปในถ้ำไปเจอองค์ศิวลีครับแล้วก็สถานที่ในถ้ำก็คือสะอาดสะอ้าน
จ้ะ
เหมือนกับว่ามีคนมาทำความสะอาดเป็นประจำ
ใช่จ้ะ
ครับ แต่ภายในถ้ำคุณแม่ไม่เห็นใครเลย
ไม่เห็นจ้ะ
ครับ แล้วก็มองไปที่ตรงหน้าพระศิวลีเห็น อ่ามีคนมาถวายผ้าไตรไว้
ใช่จ้ะ
ครับ คุณแม่ก็เลยเข้าไป กราบพระศิวลีแล้วก็ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเนาะคุณแม่ไปจับผ้าไตรแล้วก็หยิบสติกเกอร์
ใช่จ้ะ
มีเลขหนึ่งเจ็ดเอามากินด้วยในความฝัน
จ้ะ เอามากินเลยจ้ะ
ครับคือคุณแม่กินสติกเกอร์ตัวเลขสิบเจ็ดลงไปในท้องครับท่านผู้ชมครับ
จ้ะจ้ะ
แล้วสักพักหนึ่งก็มี พระออกมาจากห้องน้ำเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับ ท่านก็เดินมาหาคุณแม่ ครับแล้วคุณแม่ก็เลยถามว่า พระศิวลี ที่อยู่ณสถานที่ตรงนี้ท่านอายุเท่าไหร่ พระที่ออกมาจากห้องน้ำท่านก็เลยบอกว่าพระสีวลีก็คือมีอายุเก้าร้อยห้าสิบเจ็ดพรรษา
จ้ะ
ก็คือเก้าร้อยห้าสิบเจ็ดปี
ใช่จ้ะ
อ๋อครับครับ
อาจารย์ท่านพูดอย่างนั้นละจ้ะ
ครับ ก็คือแม่ได้ฟังชัดเจนในความฝัน
ชัดเจนอาจารย์คุยอย่างชัดเจนและอาจารย์ก็ยิ้มด้วยจ้ะ
ครับครับ
ตอนแรกแม่ตกใจนึกว่าอาจารย์จะอาละวาดจะว่าแม่เข้าไปทำไมโดยพละการ
ไม่ได้รับอนุญาต
โดยไม่ได้รับอนุญาต
ครับ
แต่อาจารย์ มองอาจารย์แล้วอาจารย์ยินดีจ้ะ
ก็คือใจดี
ใจดีแกก็ถามยังไงแกก็ตอบอย่างนั้นนะจ๊ะ
ครับ อ๋อ ก็เหมือนว่าเราได้ไปทำบุญด้วย แล้วก็ไปสถานที่ที่อ่า เงียบสงบ แล้วก็สถานที่ที่อ่า เรียกง่ายๆว่า เป็นสถานที่ที่อ่า ศักดิ์สิทธิ์เนาะแม่เนาะ
ตรงนั้นแม่มองแล้วศักดิ์สิทธิ์มากคือจะมีประตูเปิดเองปิดเองแล้วก็เข้าไปข้างในจะรู้มากสวยสะอาด
อืม
มีองค์สาวลียืนอยู่องค์เดียวแล้วก็
ครับ
มีดอกไม้ถวายซ้ายขวาแล้วก็มีจีวรผ้าไตรวางอยู่ข้างหน้าแม่ก็เป็นนางข้างหน้าพอดีจ้ะ
ครับ
แม่ก็ตั้งใจไปกราบกราบแล้วแม่เงยหน้าขึ้นก็เห็นผ้าไตรวางอยู่ตรงหน้าแม่ก็เลย หยิบ สติกเกอร์ หยิบมาดูก็ไม่ดูเอามากิน
ครับครับ
พอกินแล้วแม่ก็ว่าอ้าวเมื่อกี้เห็นเลขสิบเจ็ด ก็กินกินเข้าไปแล้ว
ครับ
เอาออกไม่ได้จ้ะ
อืม ก็ตัวเลขก็ตามนี้เลยเนาะครับคุณแม่ที่
จ้าจ้าจ้า
คุณแม่ให้ผมเขียนไว้ให้ครับท่านผู้ชม ตัวเลขฝันแม่หญิงครับโค้งสุดท้ายในงวดของวันที่สองพฤษภาคมหกเจ็ดครับ ก็คือเก้าห้าเจ็ดครับท่านผู้ชมแล้วก็หนึ่งเจ็ดครับ อ่าถ้าเก้าห้าเจ็ดถ้านำไปประกอบการเสี่ยงโชคเนาะครับแม่ก็คืออย่าลืมตัดเล่นด้วยอาจจะเป็นเก้าห้า
จ้า
เก้าเจ็ดแล้วก็ห้าเจ็ดครับท่านผู้ชมครับ
จ้า
สำหรับเลขเก้าก็ให้ระวังเลขหกไว้ด้วยเนาะครับท่านผู้ชมครับ
จ้า
เลขเก้าให้ระวังเลขหกไว้ด้วย อ่าหนึ่งเจ็ดก็ ตรงๆเลยครับท่านผู้ชม
จ้า
ครับก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นเพียงแนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับสุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณคุณแม่หญิงมากๆที่มาเล่าแนวทางให้ฟังครับ
จ้า
ขอให้เลขของคุณแม่ออกตรงๆแล้วก็
จ้า
ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านนำตัวเลขของคุณแม่หญิงไปซื้อลอตเตอรี่ก็ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆ แล้วก็ มีความสุขกันทุกท่านเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับแม่ครับมีอะไรจะบอก เอฟ ซี ไหมครับ
อ่า อันอันนี้คือแม่ออกคลิปโค้งสุดท้ายนี้นะจ๊ะ
ครับ
อ่าที่แม่ฝันก็เป็นฝันสิริมงคล แม่ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามแม่และเขยอีสานใต้ จงประสบแต่โชคดี ดวงดีเฮงเฮงปังปังให้ไปเสี่ยงโชคลอตเตอรี่ก็ขอให้ได้รางวัลที่หนึ่งนะจ๊ะ
ครับ
ขอบคุณมากจ้า
สาธุสาธุครับแม่
สวัสดีจ้า